มาวันนี้เราจะมาแข่งกินพริกกันนะ ดูว่าใครจะมีความทนกว่ากัน
อ่ะ
เกี่ยวและแล้วก็แลบลิ้นออกมาด้วย
โอเค
กดเอาเริ่มต้องขอละกินเม็ดก้อนเอา
จะต้องป้อนเจ้ด้วย
ขอละกินเม็ดก้อน
ต้องเม็ด
เอาซ่องเม็ด
เฮ้ยเม็ดเดียวเม็ดเดียว
เอาเจ๊เป็นคนพีเจ๊ต้องได้เม็ดเยอะ
อุ้ยเม็ดแย่เม็ดเช
เอากัด เคี้ยว
นี่มันพริกขี้หนู
เอามา
ให้เขารู้ คิดอย่างนี้อ่ะ
เคี้ยว ผมจะเอาพริกเม็ดนี้นะครับ อืมจะมาทำแกล้งแหม กลืนมันเต็มแบบไม่แตะไม่แป๊บเดียวมันเลย โขกเลยเนี่ย อืม
อืมไหนยังไงต่อ
อืม เฮ้ย เฮ้ย เอาไป
บอกอย่าออกนอกเฟรม
เฮ้ยยายอะ
อย่าออกนอกเฟรม
เออ
เข้าใจไหม
เออ
อย่าออกนอกเฟรมนะคะ
อืม ไม่เป็นไรหรอกเฮ้ยเออ
ห้ามห้ามออกนอกเฟรม
เอา
เอ้ยเจนพอแล้ว นี่
ใคร
เผ็ดแล้ว
ใคร
เขาพูดแล้ว
ไม่เป็นไร ตอนนี้คนลิ้นไปแล้ว
พอแล้วมั้ง
อย่าอย่า
เชดมึงบอกอย่าออกนอกเฟรมนะมึงอะไรอย่าออกนอกเฟรมเดี๋ยวเร็ว มันไม่นั่นหรอแบบเนี้ยไม่นั่นหรอได้หรอ กินนี้เดี๋ยวว่ามา
เออ เรื่อง
เอาแบบได้หรอเชด
ดูก็ปากก็เพชร
กินดาว สุดท้ายมันก็แพ้เรานะคะ ไม่เห็นจะเผ็ดเลย ไม่เห็นจะเผ็ดเลยสักนิดหนึ่ง โอ้ยสวยจังเลยอะอยากแต่งงานนะ
Tại một nhà dân bán tạp hóa ở
Khán giả cùng đến với lễ
โอ้ยเพชรบอกเลย
มาร้องเพลงกันเพลงได้ไหม อะไรเพลงอะไรดี ร้องเพลงอะไรดีอะ อะไรมาฉันมานั่งร้องเพลงกันเดี๋ยว
นั่งบนโซฟาดีกว่า
ลองตรงนี้แหละ
ดีกว่าเยอะเลย
ไม่เอา
เอาโอ้มากินวะเนี่ย
ไม่ชอบคนเดินไปเดินมา
เอากินวะเนี่ย
เอาอะไรมากิน มานั่งกินอยู่นี่ดิ
เออเยอะ
<laughs> อย่าเพชรไง <laughs>
โอ้ยเยอะ
มานั่งอันนี้ นั่งอันนี้เร็ว เผ็ดไหม
เอ้ย
พี่ไม่เห็นเผ็ดอะไร
โอ้เพชรถึงขนหัว
จริงก็เผ็ด
เออ
เอาเห็นแล้วเด่นเอามาเองนี่ เราจะเล่นอะไรกันดีอ่ะ ฮะ เอาเล่นอะไรกันดี
ไม่ไหวละ
ไม่เล่นแล้วเหรอ
คิดอะไรไม่ออกเลยเนี่ยตอนนี้หูอื้อ
หูเออเหรอ
เออ
อันนี้เรามานั่งชิวๆนะคะมานั่งกินพริกกันค่ะ ชีวิตดี ดีดีร้องไห้เลยเหรอ
เออเพชร
โชคดีนะพี่กลืนไปก่อน
โอ้โหแข้งชักกระเบือแล้ว มันกดดิ
ฉีดแผลได้ฉีดอ้วแล้ว เล่นอะไรกันดีอ่ะ
โอ้ยคิดเอาเลยนะ โอ้ย
ทำไมสวยจังเลยอ่ะ อ่ะร้องเพลงอะไรคนละเพลงมามาคิดร้องเพลงเพลงหนึ่ง
ลองเลยนะสีคอเชื่อไหมมี
สีไหนสวยกันคิดว่าสีไหนสวย เนี่ยโทนไหนสวย
ฮะ
โทนนี้สวยไหม
อืม เออ เจ้ามันหวานไหม
เอาอะไรมา
เสีย เออ
อันนี้แกไปไปทิ้งนะ
อะไร
เนี่ยอย่าให้เขาเรื่องต้องช่วยกันกว่า เรามานั่งว่างๆเรามานั่งทำอะไรกัน อันนี้ไม่สวย เอ้า
อ่า
ฉันหลบอันที่สวยออกแล้ว
แบบเพชรบอยแล้ว อืม
เอ้า ทำไมล่ะ ทำไมมันตุ้งเหลินตุ้งเหลินตุ้งเหลินอย่างเงี้ย
ไอ้เขาอะ ไม่เหรอ
<laughs>
รำคาญรำคาญรำคาญ รู้มาเหรอ
ลูแปะ น่ารักอ่ะแต่ได้อ่ะ <laughs> น่ารักนะได้อ่ะ เออนางยิ้มว่าเลยนะล่ะ เอ้ยเอ้ยเราล่อเราล่อเราล่อ
อืม
<laughs> เดี๋ยวลงเป็น story เนี่ยหมดเลยเก็บไว้เป็นแบบ story อะ น่ารักนะ เนี่ยเราเล่นนะเดี๋ยวเราก็ต้องทำแบบนี้เก็บไว้บ้าง เข้าใจปะ มาดูดิมันน่ารักนะเว้ยดูดิดูดูไก่ลงกันโคตรเท่อะ
เออ
มันเป็นเหมือนผู้ชายอะนะ
อินดีอินดี
มันอินดี้อะ เนี่ยเดี๋ยวเจ๊จะทำเก็บนะเจ๊หลบมันเหรออันนั้นอะ เนี่ยเราถ้าเราเราเก็บไปทำ story แบบนี้เดี๋ยวเจ๊ทำเก็บไว้ นี่ไง
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวที่จะพาไปวันนี้ไง
โอ้โห ก็ไปนอนค้างวันแล้ว
ก็ใช่ไงฉันต้องยังยุดเสาร์อาทิตย์อะลามาตั้งวัน
เออ
เนี่ย
ตอนเขาก็ไปตอนคืนนะ
ก็ได้
โอเคป่ะ
เฮ้ยมันจะเข้าทางเขาลำบาก
ไม่เป็นไร
เนี่ยเนี่ยดูดิ
มีมีช้อนไหม
เอาเต็นท์ไปอย่างเดียว สร้างเต็นท์ในลาซาด้าก็ได้ร้อยยี่สิบสี่บาทเองเต็นท์อะ น่าลำบากหน่อย สวยปะล่ะ ไม่ใช่เป็นนางเดินเล่นคนเดียวเนี่ย เอาเอ๋ นี่ นี่เนี่ยเล่น TikTok เลยปะ เล่น TikTok กันเล่น TikTok กัน อุ้ย TikTok มีเต็มเลย อืมทำไมเปรี้ยวอ่ะ เลิกกันแล้วเหรอ
ใครใคร
เลิกกันอ่ะ
กัน อ๋อกันแล้วเนาะกันไหนเดี๋ยวมาตามป่ะ
ทำตัวดีมาก มันไม่มีใครผิดหรอกแต่คือแค่คนเราเหมือนมันไม่เหมือนกัน ความคิดมุมมอง
เจ๊หลวนะผู้หญิงเนี่ยเสียใจเยอะนะ
อืม ไม่ชอบร้อนเนี่ย
ต้องดูแล
เจ๊บอกผู้หญิง
เป็นเพราะด้วย
ก็ไม่เหมือนกัน
ผู้หญิงอ่ะเขาเป็นหม้อไงแต่เจ๊ผู้หญิงไม่ใช่บอกผู้หญิงสวยนะ
เราพูดเอง วิธีการ ของเรามันอาจจะ มากเกินหรือแบบเร็วเกินหรือก็อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการรักของตัวเองด้วยในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยก็คาดหวังมากก็ผิดหวังมาก หนูยังจะพูดยังไงอะมันเหมือนแบบ เหมือนหนูยิ่งพูดเขาก็ยิ่งโดนด่า ขอบคุณที่คอยแบบให้กำลังใจอยู่ข้างๆก็ ก็ move on ไปพร้อมๆกันก็ ก็ปล่อยวางเรื่องนี้ไปเถอะ คือเขาก็เต็มที่แหละ
อืม
เขาเต็มที่
นี่ทำแบบนี้นะ จะทำแบบนี้ทำได้ไงอ่ะนะ
ประกอบไง
จะทานยังไงดี ทุกคนจะทานยังไงดี มันใหญ่ขนาดนี้
เจ๊ดูใน แม่เนี่ยไอเนี้ยมันเริ่มทำตามไอ้นี้แหละนะเออห้องต่างชาติอะเนี่ยเจ๊จะทำแบบเนี้ย ทำยังไงอ่ะ
ดูช้อน อันนี้ครึ่งตัวนะคะ
เนี่ยดูเจ๊จะทำแบบนี้
กระเทียมค่ะ โอ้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 ย โอ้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 ย พบสุนัขอายุ หนึ่งหมื่นสี่พัน ปี มีปังซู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  มีปัง Ням-ням-ням.
อืม
เออมันพังอะไรอ่ะ
มาไกลนี่อะไรนะ
เออพังอ่ะ
ฮะ
เอาแบบพังอ่ะ
มันเก้าเหรอไหม มาไกลๆมาไกลๆมาดูคลิปที่อันนี้ดีว่า